กับผมนายสุเทพแหวนทอง ปัจจุบันอายุ 69 ปี ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2554 ปัสสาวะกระปิบกระปอย บางครั้งถ่ายปัสสาวะออกมาเป็นเลือดก็ผมจึงได้ไปพบคุณหมอ ทำการวินิจฉัยโรคของผม ปรากฏว่า เป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก ค่า PSA นั้นขึ้นถึง 100 เชื้อมะเร็งนั้นยังได้กระจายไปที่กระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังผมชำรุดโดยเฉพาะข้อที่ 4 และข้อที่ 6 ชำรุดเสียหาย คุณหมอก็เริ่มรักษา ได้ตัดลูกอัณฑะผมออกทั้งสองข้าง ต่อมาก็ได้ทำการส่งผมไปฉายแสงรวมทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกัน ฉายแสงเสร็จแล้วจำนวน 10 ครั้ง ก็ผมก็ยังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักนวัตกรรมของแอปโก้เพื่อนกับพี่สาวผมเป็นคนแนะนำและผมก็มีโอกาส ได้ทานนวัตกรรม ตัวนี้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นประมาณเดือนเศษได้รับทราบจากหมอว่าให้ผมมารักษาตัวต่อที่บ้าน ผมเป็นมะเร็งเนี่ยมันค่อนข้างจะร้ายแรง เพราะมันไปทำลายกระดูกสันหลังผม เป็นอัมพาตครึ่งตัว ตั้งแต่สะดือลงไปถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง ผมไม่สามารถที่จะกระดิกได้ เดินเหินได้ มานอนอยู่ที่บ้านได้ 3 เดือน ก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลตามที่คุณหมอนัด เจาะเลือดเพื่อตรวจค่า PSA ปรากฏว่าค่า PSA ผมเหลืออยู่ 33.8 ป่วยเข้ารักษาครั้งแรก ค่าเลือดตอนนั้นผมขึ้นอยู่ที่ 100 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ย้อนหลังไป 3 ปี ค่า PSA ผมลดลงเหลือ 0.002 ต่ำกว่าค่าดัชนีของผู้ที่บ่งบอกว่าเป็นมะเร็งได้ก็คือ 4 อย่างน้อยในเมื่อค่า PSA ผมลดลง ก็ยังทานนวัตกรรมของ APCO ในอยู่อย่างต่อเนื่อง คือผมมีกำลังวังชาดีขึ้น สามารถที่จะลุกนั่งบนเตียงได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ใครพยุง ผมสามารถ เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งภรรยาผม ขอบพระคุณครับ